ครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวันนี้ รวมพล คนรวมหนึ่งนะครับมีท่านผอ.สองท่านมาด้วยนะครับ วันนี้ นายอำเภอนะครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องๆนักเรียน ในบ้านโรงเรียนรวมหนึ่งนี้นะครับ เนื่องจากว่านายอำเภอเนี่ยเพิ่งย้าย มานะครับยังไม่ได้ไป รู้จักกับน้องๆนักเรียนแล้วก็ท่านผอ.ในทุกๆที่นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาส มาเยี่ยมเยียนน้องๆทุกคนนะครับ ก็บอกว่าการที่เราจะรู้จักกันเนี่ยเราก็ต้องมาพบมาเจอกันก่อนนะครับถ้าเรามาพบมาเจอกันแล้วเนี่ย เราก็จะเปรียบเสมือนญาติกันนะครับวันนี้ก็เลยอำเภอชื่อฐานประวัติภูริวัฒนเมธานะครับ ก็คือ ทาง เขาก็จะเรียกกันว่านายอำเภอดอนนะครับชื่อเล่นชื่อดอนนะครับ น้องๆนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความโชคดีนะครับ ที่ได้มีโอกาส มาเรียนหนังสือนะครับ มีโอกาสได้เจอท่านผอ.ใจดีนะครับ มีโอกาสได้เรียนหนังสือกับคุณครูหลายๆคนนะครับแล้วคุณครูหลายๆคนก็เป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้มีการเติบโตในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่เคยได้ใส่ชุดนักเรียนแบบน้องๆนี่นะครับเพราะว่า ทางบ้านนายอำเภอเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีสตางค์ส่งเรียนนะครับ นายอำเภออยู่กับตากับยายตั้งแต่เด็กนะครับ มีใครอยู่กับตากับยายบ้างครับนักเรียน มีไหม ใครไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่บ้าง อ๋อก็พอมีเนาะนายอำเภอเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่มีสตางค์พ่อแม่ก็ต้องไปเรียนไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ให้นายอำเภอเนี่ยอยู่กับตากับยายตั้งแต่เด็กนะครับ พออยู่ตอน จากนั้นเนี่ยตากับยายก็ส่งนายอำเภอไปบวชเรียนที่กรุงเทพครับบวชเรียนหนังสือ ก็จงเรียนจน บวชจน7 ปีนะครับชุดนักเรียนไม่ได้ใส่เขาทรงผม แบบที่นักเรียนมีเนี่ยนายอำเภอไม่เคยมี พอวันพระทีนายอำเภอก็โกนหัว แล้วก็ ห่มผ้าเหลืองเป็นสามเณรนะครับ บวชอยู่7 ปีนะครับจากนั้นก็สึกลาสิกขาสึกออกมาก็ไปเรียนต่อรามคำแหงนะครับ เรียนราม จากนั้นเนี่ยเรียนรามคำแหงเนี่ยทำไมต้องเรียนรามนะครับ เพราะค่าเทอมถูกที่สุดนะครับและนายอำเภอเนี่ยก็สามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้นะครับ ใครเคยกินไก่ KFC ไหม อ๋อเยอะเลยนะครับ พิซซ่า ฮัทนะครับเนี่ยนายอำเภอไปเป็นลูกจ้างของทั้งสองที่มาแล้วนะครับ ตอนนั้นนะก็ให้นายอำเภอชั่วโมงละ20 บาท ทำงานตั้งแต่ตอน 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะครับก็ได้วันนึงก็ได้วันละ120 บาท ก็เอาเก็บตรงนั้นไปเรียนหนังสือนะครับ จากนั้นก็ไป ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่กรุงเทพ จนจบปริญญาตรี 4 ปีครึ่งใช้เวลาเนาะ คนอื่นเขาใช้เวลากัน3 ปีครึ่ง 3 ปี แต่นายอำเภอใช้เวลา4 ปีครึ่งนะครับ จากนั้นก็มีปลัดอำเภอเปิดสอบนายอำเภอก็ไปสอบเขานะครับ ก็สอบได้มาเป็นปลัดอำเภอ แล้วไปบรรจุที่อุตรดิตถ์นะครับ มาบรรจุที่อำเภอพบพระเนี่ยเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ4 ปีที่แล้วให้มาเป็นปอใหญ่ครับนายอำเภอก็มาเป็นปอใหญ่ที่นี่ หลังจากนั้นก็ย้ายไป เป็นนายอำเภอไปเป็นปอใหญ่ที่ท่าสองยางเมืองตากแล้วก็มาอยู่ที่ อำเภอพบพระแห่งนี้หลังจากที่4 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่อยากจะ ฝากน้องๆเป็นขวัญกำลังใจกับน้องๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆว่าน้องๆอาจจะมีโอกาส บางคนอาจจะไม่มีโอกาสบางคนอาจจะมีโอกาสน้อยนิดนะครับโอกาสนั้นอยู่ที่เราจะคิดจะสร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับเมื่อมีโอกาสแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจนะครับตั้งใจทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดนะครับ โอกาสจะมาช้ามาเร็ว อยู่ที่เราจะเก็บเกี่ยวโอกาสนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ สภาพอากาศบ้านเราเนี่ย ก็ จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับก็จะมีหนาวบางช่วงนะครับซึ่งเป็นอากาศที่ค่อนข้างนิ่งนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่จะฝากน้องๆทุกคนคณะครูทุกคนนะครับก็คือเรื่องปัญหา PM 2.5 หรือปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาในวงกว้างนะครับ คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเข้าใจในวิถีที่ว่าเราจะต้องเผาเพื่อทำการเกษตรนะครับ ถ้าน้องๆเคยสังเกตไหมว่าถ้าเราเผาหน้าอื่นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง หมอกควันไฟป่าหรือว่า PM 2.5 แต่พอเราเผาหน้านี้เนี่ยปัญหาก็จะตามมานะครับ คนเราเนี่ยเผาคนเนี้ยบ้านนี้เผาไม่ใช่บ้านนี้สูดอากาศคนเดียวนะครับข้างบ้านก็สูดอากาศด้วย เพราะฉะนั้นเราเผาบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งก็ต้องสูดอากาศ เรานี่ใช้อากาศร่วมกันครับ จะต้องฝากเป็นข้อคิดนะครับ เวลาเจอคุณพ่อคุณแม่นะครับก็พยายามพูดให้ท่านฟังว่า สิ่งที่เรา ประสบพบเจออยู่ทุกวันนี้ก็คือ PM 2.5 นะครับซึ่งมันจะส่งผลกระทบระบบทางเดินหายใจของเราบางคนก็ต้องใส่แมสนะครับ น้องในอำเภอต้องใส่แมสเพราะว่า เจออากาศแบบนี้แล้วก็จะเป็นหวัดขึ้นมาทันทีนะครับต้องผ่าน ฝากประชาวันนี้เนี่ย ในอำเภอก็มีกิจกรรมที่ว่า เชิญป่าไม้เข้ามารณรงค์นะครับทำความเข้าใจแล้วก็ สาธิตวิธีการ ดับไฟป่าด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะได้พบจะได้รู้วิธีการป้องกันแล้วก็ดับไฟป่าด้วยนะครับ ก็จะมีในอำเภอไปมาหลายโรงเรียนนะครับโรงเรียนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ เจ้าที่ไฟป่าก็จะมาสาธิตวิธีการทำให้พวกเราดูนะครับ เราจะได้พบได้เห็นวิธีการของผู้ใหญ่เวลาเขาดับไฟป่าเขาทำกันยังไงนะครับ ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับปีนี้เป็นปีเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษานะครับ ก็ฝากทางคณะโรงเรียนนะครับ คณะครูท่านผอ.นะ พยายามขับเคลื่อนกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเฉลิมพระเกียรตินะครับ อย่างเช่นโรงเรียนคุณธรรมนะครับ คุณธรรม 5 ประการที่ เขากำหนดไว้ ใครพอจะรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนคิดว่าจะส่งเสริมให้เป็น กิจกรรม เฉลิมพระเกียรติในรอบ 72 พรรษาของในหลวงของเราได้ ก็ลองคิดลองทบทวนนะครับ ลองขับเคลื่อนนะครับ วันนี้มีท่านกำนัน มาด้วยนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านก็มาด้วยนะครับ มาให้กำลังใจน้องๆในเช้า วันนี้นะครับ อยู่ที่พบพระเนี่ย อากาศยังไม่เย็นเท่านี้นะ ตรงนี้อากาศดีนะครับ เรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลนะครับ น้องๆก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ โควิดที่ผ่านมาก็ยังไม่หมดไป ก็ต้องฝากกันดูแลสุขภาพกันนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านผอ.นะครับ ขอบคุณคณะครูที่ให้โอกาสในอำเภอมาพบปะน้องๆพูดคุยรับทราบปัญหา แล้วก็มา ร่วม ดูกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ